สวัสดีครับพี่น้องคุณติดตามทุกท่านนะผมมายืนอยู่โอ้เห็นอนุสาวรีย์ไหมอยู่ข้างหลัง นะฮะนี่คือลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้านะ ที่หลายท่านอาจจะเคยเห็นในข่าวนะว่ามีบุคคลคนหนึ่งสร้าง พระนเรศวรที่ใหญ่ที่สุด สุดยอดใหญ่มากแล้วผมวันนี้ก็เลยเดินทางมาดูว่ามันใหญ่จริงไหม <laughs> ปรากฏว่าแม่แค่รองพระบาทเฉยๆนะ รองพระบาทเฉยๆใหญ่มากอยู่ตรงนู้นนะ นะอันนี้คือคนเขาเรียกว่าพวกบ้าบ้าแบบผมคือบ้าอุทิศให้แก่แผ่นดินนะคนคนนี้คือคุณถวัลย์เจ้าของเอเชียไฟอาร์ตฝ่ายประติมากรรมประติมากรหรือคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการหล่อพระหล่ออะไรทุกอย่างเนี่ยก็จะรู้จักถวัลย์ นะคุณถวัลย์เนี่ย หาเงินร่ำรวยมาก็อยากจะสร้าง อะไรที่เป็นสุดยอดให้แก่แผ่นดินนะก็เหมือนอย่างผมทำไอ้อุกรุงสยามทำหลวงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะทำนะเขาทำพระนเรศวรเพราะศรัทธาและรักพระนเรศวรนะ ก็ ใช้เงินของตัวเองนะก็เชิญได้ผู้มาแล้วก็ร่วมบุญกันก็ได้วันนี้ผมมาที่นี่นะก็มาพบคุณถวัลย์ด้วยนะเพื่อที่ให้ท่านได้รู้จักว่าคนคนนี้สุดยอดคุณถวัลย์เป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับ
โอ้โห นี่จะสร้างองค์ใหญ่นะสูงขนาดไหนนะ
อาองค์ใหญ่สูงหนึ่งร้อยเก้าเมตรครับผม
โอ้โห
ครับ
แม่ค่าหล่อคงแพงมากนะ
โอ้ไม่นับแล้วครับเท่าไหร่ครับ ไม่คิดเลย
<laughs> โอ้ มันใช้เงินมากมหาศาลนะคนคนนี้นะครับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะวันที่สามเห็นบอกมีการ
อาจะมีพิธีเททองหล่อพระบาทข้างขวาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเรียนเชิญครับ
ทำพิธี นั่นแหละพระบาทข้าง เห็นไหม หล่อพระบาทข้างขวา
ครับ
เป็นพิธีเททอง
วันที่สามกุมภา
วันที่สาม
นะครับพร้อมกันนะครับแปดโมงนะครับ
นะ พร้อมกันแปดโมงเช้าที่นี่
ครับผมที่นี่ครับที่ลานเลยครับผมนะครับ
โอ้โห ไปเราพากันไปดูว่าพระบาทที่จะหล่อเนี่ยใหญ่ขนาดไหนเทียบกับตัวคนนะฮะท่านเห็นว่าคุณถวัลย์นี่ผีบ้าเหมือนกันพวกบ้านะใช้เงินตัวเองทำนะ สร้างด้วยตัวเองนะครับ แต่ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านร่วมบุญได้นะร่วมบุญได้
ครับทุกท่านนะไม่เราไม่ปิดกั้นครับไม่ปิดกั้น
ทุกท่านได้ นะไม่ปิดกั้นเลยนะไม่เหมือนผมนะผมปิดกั้นแต่คุณถวัลย์ยินดีนะ เชิญชวนท่านมาร่วมกันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะระดับโลกนั่นแหละคือท่านดูนะฮะ นี่ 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 นี่
ครับ
พระบาท
นี่พระบาทนะ
พระบาทโอ้โหยืนเทียบเลยคุณถวัลย์ยืนเทียบเลยเนี่ยดู ดู นี่ เนี่ยที่จะรอวันที่สามนะ
ใช่ครับนี่ครับ
โอ้โห
ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์
ครั้งสุดท้ายนะฮะ
ต่อไปก็จะขึ้นส่วนของพระเพลาแล้ว
ขึ้นส่วนอื่นละเห็นไหมมา
ครับ
มาใครอยากให้ฐานชีวิตมั่งคั่งก็มาตรงนี้มันรอวันที่สามกับคุณถวัลย์นะครับ อย่าลืมนะถ้าได้มีโอกาสมาที่อ่างทอง นะป่าโมกนะป่าโมกที่อ่างทองนะนิดเดียวเข้ามานะครับมาลานอิสรภาพ
ลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องเชิญชวน